สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทีวีอีสานรวมใจสู้ภัยโควิด-19 ครับ อยู่กับผมภานุพงษ์ชัยนาพันธ์ทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอนแก่นกรมประชาสัมพันธ์นะครับ การเรียนรู้ในยุคที่วิถีชีวิตใหม่กำลังจะมาถึงหรือ New Normal วันนี้มหาวิทยาลัยขอนแก่นในฐานะของมหาวิทยาลัยหลักของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เขาเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ ในวิถีชีวิตใหม่นี้อย่างไร ทั้งกลุ่มของบุคลากรสายวิชาการสายสนับสนุน รวมไปถึงผู้รับสารอย่างนักศึกษา ที่ปีการศึกษาหน้านี้ มหาวิทยาลัยขอนแก่นจะเป็นแคมปัสแห่งการเปลี่ยนแปลง วันนี้หลังโควิด-19 เดินทางมาถึง การปรับเปลี่ยนกลยุทธ์และวิธีการนำเสนอความรู้ในรูปแบบใหม่ จะส่งตรงและโดนใจกับผู้เรียนมากน้อยแค่ไหน วันนี้เราไปหาคำตอบกันครับ วันนี้ที่นี่มข.มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร มุมมองของการเรียนการสอน ซึ่งถือเป็นหนึ่งในพันธกิจสำคัญของมหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้พร้อมมากน้อยแค่ไหน รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมการเรียนการสอนมหาวิทยาลัยขอนแก่นท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุชาโสมาบุตรอยู่กับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้บุกมาถึงที่เลยนะครับ ห้องเรียนนี้เป็นห้องเรียน Smart Classroom ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ของการเรียนรู้
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะมาคุยกันนะฮะว่าก่อนหน้าที่จะเกิดโควิด-19 เนี่ยมข.ก็เคลื่อนมาพอสมควร
ครับผม
ถามก่อนว่าการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราจะคุ้นชินภาพการไปนั่งเลคเชอร์นะอาจารย์
ฮะใช่ครับ
แต่วันนี้มันเปลี่ยนแบบเปลี่ยนมากเลย มันมีอะไรเปลี่ยนบ้างครับ
ครับตอนนี้ที่เปลี่ยนเลยนะครับอันที่หนึ่งก็คือนโยบายแหละนะครับ
สำหรับมข. ครับ นโยบายเปลี่ยน
นโยบายเปลี่ยนก็คือว่านโยบายของปี 2563 เทอมที่ 1เนี่ยนะครับให้เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์แน่นอนก็ด้วยเหตุผลความปลอดภัยนะครับแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยบางวิชา
ครับ ครับ
บางหน่วยหรือบางอย่างเนี่ยจำเป็นจะต้องฝึกการปฏิบัติมหาวิทยาลัยก็เปิดช่องว่าก็สามารถที่จะเข้ามาฝึกปฏิบัติในมหาวิทยาลัยได้
อาจจะมีแลบอาจจะมี take skill ต่างๆ
มีแลบ ใช่ครับแต่ซึ่งแน่นอน ส่วนงานนั้นก็จะต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยให้ได้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ไม่น่าเป็นห่วงว่าอ๋อของมหาวิทยาลัยขอนแก่นจะออนไลน์ทั้งหมดใช่ไหมคือออนไลน์เป็นส่วนใหญ่แต่บางส่วนที่จำเป็นจะต้องฝึกทักษะฝึกปฏิบัติก็สามารถที่จะเข้ามาฝึกในแลบเข้ามาฝึกในมหาวิทยาลัยได้ซึ่งส่วนงานต่างๆก็ได้มีการเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็คือ
อืม เออ ครับ อืม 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 อืมเรายังคงเห็นความคึกคักที่ฟาร์มของเกษตรศาสตร์เรายังเห็นการฝึกขับร้องที่ศิลปกรรมอย่างเงี้ยยังมีอยู่แต่ก็ต้องมีมาตรฐานความปลอดภัยเข้าไปคัดกรองตรงนั้น
ใช่ครับ ได้อยู่ใช่ครับ เข้าไปคัดกรองตรงนั้นใช่ครับ
ออนไลน์ของมขคือยังไง
ออนไลน์ของมข.นะครับก็คือว่า อย่างน้อยๆนะครับตอนนี้ก็คือวิชาของปีหนึ่ง
ครับ
ที่เป็นวิชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาศึกษาทั่วไป
อืม
วิชาที่เป็นเอางี้แหละวิชาที่เป็นวิชาบรรยาย
อืม
แต่เดิมยืนเลคเชอร์ในห้องเนี่ย
ครับ
ตอนนี้อาจารย์กว่า 80% เนี่ยได้เตรียมคลิปการสอนไว้ให้
อ๋อ
นักศึกษาแล้วเป็นรูปแบบคลิปวิดีโอเป็นรูปแบบกิจกรรมการเรียนออนไลน์ที่นักศึกษาสามารถที่จะเข้าไประบบ
เป็นรูปแบบคลิปวิดีโอครับ ครับ
e-learning ของเราแล้วก็ไปทำกิจกรรมในนั้นได้
อืม ครับ
ซึ่งแน่นอนหลายคนบอกว่าเอ๊ะถ้าแบบนั้นแล้วอาจารย์กับนักศึกษาหรือนักศึกษาระหว่างกันเองเนี่ยเขาจะมีความใกล้ชิดกันอย่างเดิมไหม
อืม อืม
บอกได้อย่างนี้นะครับว่าแต่เดิมตอนนี้แม้ว่าไม่มีระบบ e-learning นะ
ครับ
เราก็ใกล้ชิดกันได้โดยระบบโซเชียลมีเดียอยู่แล้ว
อ๋อเรามีโซเชียลมีเดียเข้าไปมีตัวตนในนั้น
ใช่ ใช่ซึ่งเข้าไปในนั้นเราก็สามารถที่จะพูดคุยกับอาจารย์ได้
ครับ ครับ
เราก็สามารถที่จะพูดคุยกับเพื่อนด้วยกันเองได้ทำกิจกรรมกลุ่มได้เป็นปกตินะครับอันนี้ก็คือคำว่าออนไลน์ของมข.คือการทำกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์ไม่ใช่แค่การไปดูวิดีโอการสอนอย่างเดียว
ครับ อืม ครับ อืม อืม อืมคือไม่ได้ไปนั่งฟังบรรยายอย่างเดียว
ไม่ใช่ดั้งฟังการบรรยายอย่างเดียวมี activity
มี activity ประกอบกระบวนการการเรียนการสอน
ใช่ครับ
ที่ถูกวางแผนมาอย่างดีด้วย
ครับตอนนี้ของทุกคณะก็ได้กำลังมีการเตรียมนะครับกำลังมีการเตรียมคึกคักมากตอนนี้อาจารย์ในม.คึกคักมากนะครับกำลังเตรียมเพื่อที่จะ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ
รอรับลูกศิษย์ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ที่เป็นลูกศิษย์ใหม่น้องปี1นะครับปี2ปี3ปี4เนี่ยจะได้เห็นภาพใหม่ของอาจารย์นะครับผม
อืม ครับ อืม ครับแสดงว่าปีการศึกษาหน้า1/63มขจะเป็นออนไลน์เกือบ 100%
เกือบ 100% ใช่ครับ
หน้าที่ของศูนย์นวัตกรรมการเรียนการสอนทำอะไรยังไงเพื่อให้เกิดภาพนั้นฮะ
ครับผมหน้าที่ของศูนย์นวัตกรรมการเรียนการสอนนะครับอย่างที่หนึ่งเลยก็คือเราเตรียมระบบ
ครับ
e-learning ที่เราเรียกว่าเป็น learning management system เนี่ยนะครับระบบ e-learning ของเราเนี่ยจริงๆของมหาวิทยาลัยโดยการ
ครับ
ดูแลของศูนย์นวัตกรรมการเรียนการสอนเนี่ยเราพัฒนามาอย่างต่อเนื่องแล้ว 11-12 ปีนะครับ
โอ้โห ครับ12ปีแล้วนะครับ
นั่นหมายความว่าก่อนหน้านี้มันก็มีการใช้งานอยู่บ้างแล้วนะครับแต่ว่า
อืมมีบางส่วนที่ต้องที่รันระบบไปแล้วด้วย
มี อาจารย์ใช้อยู่แล้วใช่ครับดังนั้นเรื่องของการพัฒนาระบบจึงไม่ได้เป็นเรื่องใหม่สำหรับเราอันนี้ศูนย์นวัตกรรมการเรียนการสอนเราก็
อ่าครับ ครับ
เตรียมไว้ให้กับท่านอาจารย์นะครับอีก
อืม ครับ
session หนึ่งอีกประเด็นหนึ่งที่เรา มีบทบาทในการไปช่วยท่านอาจารย์ก็คือการ train ให้ความรู้
อืม
ให้ความรู้ว่าอาจารย์ควรจะต้องเตรียมคอร์สอย่างไร
ครับ
การใช้งานระบบควรจะต้องใช้งานอย่างไร
ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคือความเข้าใจเหล่านี้อาจารย์มีอยู่แล้วแต่ว่าบางอย่างเนี่ยเราไปอัปเดตให้อาจารย์ฟังในเชิงเทคนิคอาจารย์จะบันทึกวิดีโอการสอนบันทึกอย่างไร
อืม ครับ
เข้าไปสร้างกิจกรรมการเรียนรู้เข้าไปสร้างอย่างไร
ทำยังไงอ่า
อาจารย์จะไปเจอกับลูกศิษย์ในออนไลน์เจออย่างไรนะครับซึ่งจาก
อ่า
2-3 เดือนที่เรา work แบบเต็มที่มานะครับเราพบอย่างนี้ว่า
ครับ อืม
มีอาจารย์ที่ทำได้เองไม่ต้องมาพึ่งเราเลยนะ
อืมเรียนรู้ด้วยตัวเอง
เกิน 50% ใช่
50% เอาครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ
เกินครึ่งเลยคือนั่นหมายความว่าอ๋อถ้านโยบายไป
ครับ อืม
สถานการณ์ไปอาจารย์มหาวิทยาลัยพร้อมที่จะ shift
อืมปรับตัวได้แน่ๆปรับตัวได้แน่ๆครับ
นั้นปรับตัวได้แน่ๆซึ่งก็อาจจะมีอาจารย์บางส่วนเท่านั้นเองที่อาจารย์มาให้เราช่วยเหลือซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นเบาแรงขึ้นเยอะแต่ถ้าเราไปต้องไปช่วยทั้งหมดเนี่ยอันเนี้ยอาจจะไม่ไหวแต่ถ้าตามที่เราได้สำรวจดูเนี่ยอาจารย์เกินครึ่งเนี่ยอาจารย์ไม่ต้องมาหาเราเลยอาจารย์สามารถที่จะค้นเองได้แล้วก็ทำเองได้
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม อ่า ท่านก็มี skill ของท่านที่จะเป็นพื้นฐานการเรียนรู้
ท่านก็มี skill ของท่านใช่ครับขนาดนั้น
มันเป็นความท้าทายที่เรากำลังจะบอกว่าโจทย์นี้มันจะทำให้เราเก่งขึ้น แล้วก็มีนวัตกรรมในการเรียนการสอนมากขึ้นด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ฮะ
มีความเป็นห่วงเหมือนกันครับท่านผู้อำนวยการว่าปฏิสัมพันธ์ที่ครูมีต่อลูกศิษย์อาจารย์มีต่อลูกศิษย์หรือที่อาจารย์บอกคือเพื่อนมีต่อเพื่อน มันจะหายไปและให้คุณธรรมบางอย่างมันไปถึงนักศึกษาได้น้อยลงไหมครับ
ครับผมในประเด็นนี้หลายท่านเป็นห่วงมากเนาะ
ครับ
เรียนอย่างนี้ concept หรือกรอบแนวคิดการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของมข.เราเนี่ยนะครับที่เราได้สื่อสารไปที่ท่านอาจารย์เนี่ยก็คือว่า คำว่าออนไลน์ของเราเนี่ยมันมี2รูปแบบ
ครับ
คือออนไลน์รูปแบบหนึ่งก็คือว่าอาจารย์กับนักศึกษาเนี่ยออนไลน์ในเวลาเดียวกัน
อืม
เราอาจจะใช้ Zoom เราอาจจะใช้
ครับ
Google Hangout Meet Google Team
คือมีแอปพลิเคชันที่จะเข้ามาเป็น
สุดแล้วแต่
community เดียวกันครับ
ใช่นั่นคืออาจารย์กับนักศึกษาคือเจอกันแบบ real time ได้ด้วยนั่นมันก็เหมือนกับเจอกันในชั้นเรียน
อ่า คล้ายๆกับ Face to Face เลยแต่ใช้สื่อออนไลน์เป็นสื่อกลาง
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
รูปแบบที่2ก็คือรูปแบบที่เป็นแบบ asynchronous คืออาจารย์จะมีสื่อการเรียนรู้อาจารย์จะมีกิจกรรมการเรียนรู้ไว้บนระบบ
ครับ ครับ
e-learning ให้นักศึกษาเข้าไปเรียนทีนี้ประเด็นเรื่องของการปฏิสัมพันธ์เนี่ยผมมองว่าทำให้นักศึกษาได้มีปฏิสัมพันธ์กับอาจารย์และกับเพื่อนได้มากกว่าเสียด้วยซ้ำ
อ๋อ ยังไงฮะ
ก็คือว่าเรามีช่องทางการสื่อสาร สองรูปแบบนะครับแบบที่เป็น
อืม
real time นั่น
เดี๋ยวทำก็มี
real time ก็มี real time คือ
ถามสดตอบสดก็ยังมีอยู่
ถามสดตอบสดก็ยังมีอยู่
อ๋อครับ
นั่น ถ้าถามสดตอบสดเนี่ยนอกจากอาจารย์จะสามารถ สร้างการเรียนรู้ การสื่อสารแล้วเนี่ยมารยาทในการใช้เครื่องมือ
อืม
อาจารย์ก็แนะนำได้อีก
ได้อีก
มารยาทในการเข้าชั้นเรียนออนไลน์อาจารย์ก็แนะนำได้อีกถูกไหมครับนอกจากมารยาทแล้วมันยังมีจริยธรรมในการใช้ด้วยนะถูกไหมฮะอย่างถ้าสอนในชั้นเรียนประเด็นพวกนี้บางทีเราหยิบมาพูดไม่ได้เพราะมันไม่มีสถานการณ์ให้เรามาพูดถูกไหมครับนั้น
ครับอืม ครับ เออ อืม อืม ครับ
ถ้าออนไลน์เนี่ยอาจารย์หยิบพวกนี้เข้ามาสอนในชั้นเรียนได้
อืม
เยอะมากโลกที่เป็นโลก New Normal
อืม
ที่ใช้ดิจิทัลพวกนี้เรื่องของจริยธรรมไม่ได้หายไปเลย
อืมมอรัลมันยังอยู่
ยังอยู่ครับ
ตามเทคโนโลยีไป
ตามเทคโนโลยีไป
อ่า
เราอาจจะไม่ได้สอนเรื่องสมาธิศีลธรรมอย่างเดิมแล้วนะแต่ว่ามันเป็นจริยธรรมผมใช้คำว่าจริยธรรมมากกว่าศีลธรรมเนาะจริยธรรมคือการประพฤติตัวที่ถูกที่ควรในโลกแห่งความเป็นจริง
เออ อืม ครับ อืม
ไม่ได้ต้องไปนั่งสมาธิ
ครับ
แต่อยู่กับคนอื่นใช้ Facebook ใช้โซเชียลมีเดียเข้าชั้นเรียนออนไลน์อย่างมีมารยาท
อืม ครับ พื้นที่ของวุฒิภาวะมันจะเกิดที่เขาเรียกว่าวุฒิภาวะดิจิทัลนั่นเอง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
มันก็จะเกิดกับนักศึกษาเราด้วย
ใช่ครับ
ปี2ปี3ปี4เราไม่น่าห่วงเพราะเขาน่าจะปรับตัวกับสถานการณ์ปี1สิครับบรรยากาศที่เขาต้องมาเจอเพื่อน
ครับ
กิจกรรมต่างๆที่ต้องมาเจอกันปกติที่มันต้องมีเนี่ยโอ้โหวันนี้เขาต้องอยู่บ้าน
ครับครับ ครับ
ทั้งหมดไหมฮะ
ไม่ได้ทั้งหมดเนาะ
เออ
นักศึกษาเริ่มจองหอพักแล้วก็อยากที่จะมาเจอเพื่อนในมหาวิทยาลัยแล้ว
เออ อยากกลับเข้าแคมปัสแล้วอ่า
อยากกลับเข้ามาแล้วครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกลับเข้ามาก็จริงแต่ว่าโดย
อ่า อืม
activity นะครับไม่ว่าจะเป็นการรับน้องไม่ว่าจะเป็น
ปฐมนิเทศรับน้องกลุ่มสัมพันธ์ต่าง
ทั้งหมดเราก็จะเป็น ออนไลน์ผ่านโซเชียลมีเดีย
ๆอืม
เขาสามารถทำกิจกรรม พร้อมๆกันได้หลายๆกิจกรรมในเวลาเดียวกัน
อืม อืม
ถูกไหมฮะ นั้น ผมคิดว่าอันเนี้ยมันก็เป็นชีวิตชีวาเป็นสีสันใหม่ที่แน่นอน
ครับ
คนยุคเดิมอาจจะทำใจไม่ได้ไม่คุ้นชินว่าเฮ้ยมันไม่สนุกอย่างเดิม
อ่ะ ไม่คุ้นชินนะ เออ เออ
มันไม่ม่วนเหมือนเดิมใช่ครับแต่ในความเป็นจริง
ไม่ได้มาเจอหน้าค่าตา ครับ
สังเกตนะครับทุกวันนี้การแสดงคอนเสิร์ตออนไลน์ก็มีแล้วพฤติกรรมของคนเปลี่ยนไป
ครับ อืม ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมในการใช้งานโซเชียลมีเดียพฤติกรรมเรื่องของการซื้อสินค้าก็เปลี่ยนไปนะครับ
ครับ ครับ
พฤติกรรมการเรียนรู้ก็เปลี่ยนไปด้วย
อืม วิถีชีวิตเปลี่ยนไปทุกด้าน
เปลี่ยนไปทุกด้าน
อืมมหาวิทยาลัยที่จะเป็นแคมปัสต่อจากนี้มันจะลดทอนความสำคัญลงไหมฮะ
ใช่ครับ มหาวิทยาลัยไม่ได้ลดทอนความสำคัญลงเลยแต่มหาวิทยาลัยจะต้องเปลี่ยนบทบาทเนาะ
ครับ
คือบทบาทของมหาวิทยาลัยก็ยังเป็นบทบาทในการที่จะสร้างอาชีพ
ครับ
บทบาทที่จะสร้างทักษะในชีวิต
อืม
ให้กับคนแล้วไปทำงานแล้วเป็นบทบาทที่สำคัญด้วยนะครับเนาะฉะนั้นแต่เพียงแต่ว่า
ครับ
action จะเปลี่ยนไป action แต่เดิมเราอาจจะสอนใน
อืม
campus ตรงนี้แต่ว่า
อืม
action ในอนาคตหรือบทบาทในอนาคตหรือต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยการที่เราจะ
อืม
ส่งถ่ายความรู้ไปที่ผู้เรียนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วแต่เดิมเรียนในชั้นเรียน
อืม อืม อืม
อันนี้วิธีการส่งถ่ายแต่วิธีการใหม่เนี่ยก็คือสื่อดิจิทัลจะต้องเป็นสื่อใหม่ขึ้นมา
อืม
ช่วยกันหยุดโควิด-19 โดยการล้างมือสม่ำเสมอด้วยสบู่และน้ำหรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากอนามัย ไม่ร่วมกิจกรรมที่มีคนหมู่มาก หากไอ เป็นไข้ อ่อนเพลีย หายใจลำบาก ควรรีบพบแพทย์
ส่วนหนึ่งเราก็ได้เตรียมแพลตฟอร์ม
ครับ
สำหรับที่จะให้อาจารย์ได้ทำคอร์สต่างๆนะครับเอามาแขวนไว้แล้วให้คนข้างนอกสามารถที่จะเข้ามาเรียนได้ก็ผ่านช่องทาง KKUX นะครับ
อืม ครับ ครับ ผ่านช่องทาง KKUX อ่าครับ
ตัว X ตัวนี้ของเรามันก็หมายความว่า
อ่า
X เนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเจออยู่ในสมการ
อ่า
ที่เป็นตัวที่ไม่ทราบค่า
ไม่ทราบค่า
ดังนั้น KKUX เนี่ยคือเป็นระบบที่เรามาตามหาความจริง
อืม อืม
ตามหาความหมายที่มันเป็นความหมายของชีวิตที่เป็นความหมายของการทำงาน
อืม ครับ บางอย่างยังไม่ทราบค่าแต่เข้ามาหา
ใช่ครับเพื่อที่จะเติมเต็ม
ในตรงนี้
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างฮะอาจารย์
คอนเซปต์ของเราก็คือเป็น learning for well-being การเรียนรู้เพื่อที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นนั่นเองเนาะนะครับซึ่งระบบนี้เราอนุญาตให้อาจารย์ในมหาวิทยาลัยของเรานะครับทำคอร์ส
ครับ อ๋อครับ ครับ นี่คือเอามาแขวนเหมือนเป็นตลาดวิชาการตรงนี้นะฮะ
ขึ้นมาแขวนเป็นตลาดวิชานะครับแล้วก็
อ่า
คนข้างนอกสามารถที่จะเข้ามาเรียนได้
ครับ
นะครับอย่างตอนนี้ก็มีวิชาของเราเองนะครับของศูนย์นวัตกรรม
อ่า อันนี้การจัดการเรียนการสอนออนไลน์
ใช่ครับวิชาของท่านอาจารย์จากคณะเศรษฐศาสตร์นะครับแล้วก็ตอนนี้มีวิชาของท่านอาจารย์จากวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นอาจารย์ก็เอามาไว้แล้วก็อาจารย์ก็จะมีกลุ่มเป้าหมายที่จะเข้ามาเรียนอยู่แล้วใช่ครับอย่างในลักษณะแบบนี้นะครับ
ครับ อืม อ่า ก็คือมีคนที่สนอกสนใจในเรื่องนี้อยู่แล้ว ครับ ลองเข้าไปดูตรงนี้ดูนะฮะ การทำธุรกิจออนไลน์ทำยังไง
คน ใช่ครับก็จะมีการอธิบายว่าหลักสูตรนี้เป็นอย่างไร
อ๋อ ครับ
ผู้สอนคือใครนะครับ
ครับ
ตอนนี้เปิดให้เรียนฟรีอย่างนี้เป็นต้นใช่ครับถ้าเรียนเสร็จแล้วเราจะมี
อ๋อเป็นคอร์สฟรีที่เข้ามา ครับ
quiz ให้ทำนะครับพอทำ
ครับ
quiz ผ่านเนี่ยก็สามารถที่จะรับ certificate ออนไลน์ไปจากเราได้เลยประกาศนียบัตรได้เลยลงทะเบียนเรียนอยู่ที่คณะนิติศาสตร์
ประกาศนียบัตรตรงนี้ได้เลย ครับ
แต่อยากรู้เรื่องการบริหารธุรกิจก็สามารถที่จะมา
อ่า
Subscribe เรียนของคณะ
อ่า
KKBS ตรงนี้ก็ได้ก็เก็บเป็นวิชาวิชาไป
อืม การ subscribe ก็คือการลงทะเบียนหน่วยกิต
ลงทะเบียนเรียนใช่ครับผ่านระบบ
โอ้
KKUX ของเรา
ก็จะมีความหลากหลายมาก
หลากหลายมากใช่ครับ
ช่องทางตรงนี้เปิดมานานยังฮะสำหรับ KKUX
ช่องทางวันนี้เราเปิดได้ประมาณทัก 2-3 เดือน
อ๋อ
พอมีโควิดมาเราก็ทำขึ้นมานะครับก็สามารถที่ซึ่งใช้งานได้เลยครับนั้นอาจารย์คณะต่างๆก็กำลังพัฒนา
ครับ อืม อืม
รายวิชาขึ้นมา มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยแรกเลยที่นำเรื่องของ Digital Signature คือ
ครับ
ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมาใช้
อืม
ในการบริหารจัดการมหาวิทยาลัยของเราซึ่ง
อ๋อ งานสารบัญเนี่ยนะฮะที่ต้องส่งหนังสือกันภายในเนี่ย
ใช่ครับ ใช่คือคำว่า
อ๋อ
Digital signature มันไม่ได้เป็นการเอารูปลายเซ็นมาแปะในเอกสารแล้วก็ปริ้นออกมามันไม่ใช่
เหมือนแต่ก่อนที่เราสแกน
ใช่ครับ
แล้วเอาไปลง
ฮะ
อย่างนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่แต่อันนี้คือมันสามารถที่จะตรวจจับได้เลยว่า
อ่า
ลายเซ็นเนี้ยมันเป็นลายเซ็นของอาจารย์ท่านนี้จริงหรือเปล่า
สืบหาที่มาของลายเซ็นนี้
ได้
อ๋อ
ใช่ครับ
โอ้โหความปลอดภัยมากขึ้นความน่าเชื่อถือก็มากขึ้น
มากขึ้น มากขึ้นรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
ออฟฟิศ campus หรือสำนักงานมันยังจำเป็นอยู่ไหมครับต่อจากนี้ไป
ออฟฟิศสำนักงานก็จำเป็นในระดับหนึ่งเนาะคือบางเอกสารก็ยังต้องเก็บเป็น
เออ ครับ อืม
เอกสารที่เป็น print material อยู่อย่างเช่นเรื่องของเอกสารการเงินอะไรเงี้ยนะครับก็ยังต้องเก็บอยู่แต่ว่า
ครับ อ่า
เรื่องของการออฟฟิศที่เราจะมาบริหารงานที่จะมา service เนี่ยตอนนี้คิดว่าน่าจะต้อง
เออ
shift ไปเป็นออนไลน์กัน
ต้องเข้าไปอยู่ในระบบหมดแล้ว
ทั้งหมดแล้วใช่ครับ
ครับผมฝั่งเรานี่เตรียมความพร้อมค่อนข้างจากที่ฟังมาเนี่ยโอ้โหน่าจะร้อยแล้วครับฝั่งคนรับสารนะฮะ
มาฟัง
นักศึกษาเราเขาพร้อมแค่ไหนกัน
นักศึกษานะครับนักศึกษาตอนนี้เราก็มีการที่จะ educate เขาว่าวิธีการเรียนออนไลน์ควรจะต้องเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางศูนย์นวัตกรรมร่วมกับทางองค์การนักศึกษา
ครับ อืม ครับ
ฝ่ายพัฒนานักศึกษาแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับเราก็ได้มีการเตรียมคอนเทนต์ที่จะต้องโดยเฉพาะนักศึกษาใหม่ที่เราจะต้องได้ให้เขาเรียนรู้วิธีการเรียนแบบใหม่
อืม อืม
การเข้าระบบการเข้าไปทำกิจกรรมออนไลน์ต้องทำอย่างไรนะครับรวมทั้ง
อืม ครับ
หลายๆหน่วยงานหลายๆคณะก็ได้มีการเตรียมความพร้อมแม้กระทั่งเรื่องของ
อืม
Infrastructure ก็คือเป็นอุปกรณ์สำหรับนักศึกษา
อ๋อเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ
ใช่ครับ
ที่จะรองรับการเข้าถึงระบบอืม
ใช่ครับ หลายหลาย หน่วยงานก็มีการ provide ตรงนี้สำหรับนักศึกษา
อืม ครับ
ที่อาจจะยังขาดแคลนอยู่อาจจะมีให้ยืมอะไรเงี้ยนะครับคือผู้ปกครองหลายคนอาจจะเป็นห่วงว่าเฮ้ยถ้าลูกเราไม่มีแล้วยังไงเนาะก็สามารถที่จะ
อืม ครับอืม อ่า
แจ้งไปที่อาจารย์ได้ติดต่อไปที่อาจารย์ได้ว่าของเรายังไม่พร้อมตรงนี้นะครับ
ครับ อืม
ส่วนคนที่พร้อมก็สามารถที่จะ flow เรียนรู้ไปได้เลยแต่ว่าคนที่ไม่พร้อมเรื่องอุปกรณ์เนี่ยนะครับสามารถที่จะติดต่อที่หน่วยงานก็มี support
อืม ก็มี support เพื่อให้เกิดความเท่าเทียม
ใช่ครับ
แล้วก็เข้าถึงได้
ครับ
ในระบบเดียวกัน
ใช่ครับ
ภาพที่เราจะเห็นมหาวิทยาลัยที่จะมีคนพลุกพล่านมี traffic jam ต่างๆการคมนาคมขนส่งชีวิตผู้ประกอบการร้านค้าเหล่านั้นมันจะหายไปจากการที่เราทุกคนเข้าไปอยู่ในออนไลน์ไหมครับ
ผมคิดว่าภาพเหล่านั้นจะยังมีให้เห็นอยู่
ครับ
เพียงแต่กิจกรรมมันจะเปลี่ยนไป
อืม
แต่เดิมนะครับเราอาจจะเห็นที่โรงอาหารเนี่ยคนแค่มานั่งกินอาหารแต่ต่อไปมันจะไม่ใช่แล้วคนจะมานั่งทำงาน
อืม ครับ ครับ เป็น co-working แล้วอ๋อ
เป็น co-working คนจะมานั่งเรียนนักศึกษาจะมานั่งฟังคลิปอาจารย์
ครับ เพราะเรียนอยู่ตรงไหนก็ได้
เพราะเรียนอยู่ตรงไหนก็ได้ใช่ครับฉะนั้น
อ๋อครับอืม
ในชั้นเรียนสมมุติไม่มีโควิดแล้วในชั้นเรียนก็ยังใช้อยู่แต่ในชั้นเรียนต่อไปจะไม่ได้มาบรรยายเนื้อหาแล้วจะมาทำกิจกรรมเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ครับ อืม อืม เราอาจจะเห็นคนวิ่งรู้วิ่งไปเรียนวิธีการ แบ่งเซลล์อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
ก็คืออาจารย์หลายคนทำพอดแคสต์
อ๋อทำพอดแคสต์แล้ว
อาจารย์หลายคนทำพอดแคสต์ที่จะบรรยายเนื้อหา
เป็นเสียงแล้ว
เปลี่ยนเสียงนักศึกษาฟังพอดแคสต์ของอาจารย์แล้วก็วิ่งไปด้วย
เออ เออวิ่งสีฐานไปด้วย
ปั่นจักรยานไปด้วย ซึ่งตอนนี้มันมีให้เห็นแล้วมันมีให้เห็นแล้ว
community มันก็ โอเค กับกิจกรรมอื่นในชีวิตเราได้ด้วย
ใช่ครับซึ่งภาพเหล่านี้มันจริงๆมันเกิดขึ้นก่อนโควิด
ครับ
พฤติกรรมการเรียนรู้อย่างนี้
ครับ
นักศึกษาเขาอาบน้ำไปฟังไปก็มีนะครับ
อ๋อ
นักศึกษาเขาออกกำลังกายไปฟังไปก็มี
วิธีการเข้าถึงเทคโนโลยีเปลี่ยนไปหมด
วิธีการ ใช่ครับเปลี่ยนไปนั้นโครงสร้างทางสมองมันก็เปลี่ยนไปด้วย
อืม อืม
คือเราอย่าไปปิดกั้นมันเปลี่ยนไปแล้ว
ภาพนั้นมันค่อยๆจะเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไปแล้วพฤติกรรมการเรียนรู้ใน workplace
ครับ
ต่อไปมันจะเป็นแบบนี้
อืม
ในที่ทำงานเขาต่อไปมันจะเป็นแบบนี้
วันนี้ความเป็น Public มันก็จะเกิดและมันก็สะท้อนตัวของคนที่สื่อสารเราไปด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
พันธกิจสำคัญในการตั้งมหาวิทยาลัยคือการอุทิศบางสิ่งบางอย่างให้กับสังคม
ครับ
งานบริการวิชาการต่อจากนี้
ครับ
นะการเรียนการสอนเราพูดไปแล้วมันยังจะขับเคลื่อนไปได้แบบเดิมอยู่ไหม
ฮะ เราทำได้สองส่วนนะครับอย่างตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่า
ครับ
มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น content expert
ครับ
เป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องเนื้อหา
อืม
ที่จะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ไป
เป็นอู่ของข้อมูลข่าวสาร
ความรู้ใช่ครับที่จะสามารถที่จะหยิบไปประยุกต์ใช้ได้
อ่า ครับ ครับ
ทั้งระดับที่เป็นเกษตรกรนะ
ครับ
ทั้งระดับที่เป็นคนทำงานที่เป็นคนทำงานออฟฟิศมาได้ทีนี้โอกาสเนี้ยมันทำให้มหาวิทยาลัยที่จะชิป
อืม
สามารถที่จะบริการวิชาการได้เอ้าจากไหนล่ะ
อืม
ก็จากองค์ความรู้ที่อาจารย์ทำคลิปต่างๆไว้
อ๋อครับ
อาจารย์แทนที่จะเอาไปให้นักศึกษา
ดูอย่างเดียว
ดูอย่างเดียวอาจารย์สามารถที่จะเปิดช่องให้คนข้างนอก
อืม
ที่จะเข้ามาเรียนรู้กับอาจารย์ได้อย่างตอนนี้นโยบายของท่านรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนามหาวิทยาลัยดิจิทัลเนี่ยบอกว่าเฮ้ยระบบ
ครับ ครับ
e-learning ของเราต้องอนุญาตให้คนข้างนอกที่ไม่มีบัญชีอีเมลของมหาวิทยาลัยก็เข้ามาเรียนรู้ได้
อืม
ตอนนี้เราเปิดแล้ว
พอตอบโจทย์ 2-3 ข้อจนความพร้อมตอนนี้ก็น่าจะพร้อมแล้วสำหรับภาคเรียนใหม่
ฮะ ครับ
วิถีชีวิตใหม่มขกับ New Normal ในความรู้สึกของอาจารย์ที่คลุกคลีอยู่กับเรื่องของนวัตกรรมมันคือยังไงบ้าง
ครับคิดว่า New Normal ของเราตอนนี้ก็คือเรื่องของการใช้เครื่องมือดิจิทัล
ครับ ครับ
ในการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอน
ครับ
ทีนี้ถ้าโฟกัสในมหาวิทยาลัยก็คือคำว่า New Normal ก็คือว่าอาจารย์ทุกคนต่อไปนี้การใช้เครื่องมือในการจัดการเรียนการสอนจะเป็นเรื่องปกติ
อืม
จะไม่มีใครที่จะเอียงอาย
อืม
ที่จะใช้ระบบดิจิทัลใหม่
ครับ
จะไม่มีใคร ที่จะ ต่อต้านที่จะใช้ระบบการเรียนรู้แบบใหม่
ครับ อืม
นะครับมากไปกว่านั้นจะไม่มีใครต่อต้านที่จะใช้ระบบการเรียนรู้เหล่านี้ไปที่นักศึกษาของเรานะครับอันนี้คือเป็นสิ่งใหม่ส่วนสิ่งที่มันยังจำเป็นก็จะต้องมีอยู่ก็คือเรื่องของการวิเคราะห์วิจัย
อืม ครับ
องค์ความรู้ใหม่ๆของอาจารย์นะครับการที่อาจารย์จะไป
อืม
วิเคราะห์วิจัย สิ่งที่มันยังค้นหาไม่เจออันนี้อาจารย์ก็ยังต้องทำอยู่
ครับ
ครับผมอันนี้คือ
อืม
New Normal ก็คือการใช้ เครื่องมือดิจิทัลเข้ามา
อืม
ใช้ในทุกๆกระบวนงาน
ถัดจากมหาวิทยาลัยออกไปยังมีโรงเรียนมัธยมยังมีสถาบันการศึกษาอื่นๆในระดับอื่นก่อนจะมาถึงมหาวิทยาลัยอาจารย์อยากจะฝากถึงแนวทางให้กับองค์กรเหล่านั้นที่เขากำลังจะปรับเปลี่ยนอาจจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนในขนาดที่ใหญ่เท่าเราให้เขาได้มีกำลังใจในการขับเคลื่อนไปยังไงบ้างครับ
ครับ ครับผม สำหรับถ้าเป็นภาคการศึกษาในระดับพื้นฐานการศึกษานะครับ
ครับ
อันที่หนึ่งเลยนะครับอยากให้พวกเราได้ปรับ mindset ของตัวเองคือเราอย่ามองว่า ความไม่พร้อมของเครื่องมือเทคโนโลยีเหล่านี้คือไม่พร้อมทั้งประเทศนะครับ
อืม
บางส่วนเขาพร้อมก็ต้องให้โอกาสเขาฮะ
อืม ให้โอกาสเขาขับเคลื่อน
ใช่ครับ
ด้วยบรรยากาศความพร้อมของเขาตรงนั้น
ใช่ครับ
ครับ
ส่วนกลุ่มที่ไม่พร้อมเราก็ไปช่วยเขาไปช่วยเติมเต็มตรงนั้นฮะเติมเต็มให้เขาไป
ก็เติมเต็มแหล่งความรู้อื่นๆนอกเหนือจากที่เป็นออนไลน์ให้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ยังคงไปได้
ครับอาจารย์เองก็จะต้องออกแบบว่า
อืม
ช่วงไหนใช้ช่วงไหนไม่ต้องใช้
อืม
ในการใช้อาจารย์จะมีโอกาสในการแนะนำการใช้เครื่องมือที่ถูกต้อง
อืม
การใช้ระบบดิจิทัลการใช้โซเชียลมีเดียที่
อืม
ถูกที่ควรตาม
แต่ถ้าเราเปิดโอกาสให้เครื่องมือเดิมนี่แหละมันขยายพื้นที่การเข้าไปสู่ข้อมูลความรู้มากขึ้น
ใช่ครับ ฮะ ใช่ครับ
เราจะได้หลายต่อเลยนะฮะโอ้โห
ใช่เพราะยังไงเราก็ปิดกั้นเขาไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
หยิบเครื่องมือเหล่านี้มาให้เขามีภูมิคุ้มกัน
อืม อืม
ให้เขามีหลักคิดในการใช้ที่มันถูกต้อง
วันนี้หลายประเด็นน่าสนใจมากนะครับแล้วก็เปิดเทอมใหม่นี้มข.จะเป็นอีกหนึ่งองค์กรการศึกษาที่พร้อมแล้วครับสำหรับ New Normal วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมการเรียนการสอนมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราขอบพระคุณอาจารย์มากครับ
ยินดีครับ
วิถีชีวิตใหม่กำลังจะเกิดขึ้นที่นี่ในรั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่นมหาวิทยาลัยแห่งไทยอีสานการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์จะสื่อสารทั้งองค์ความรู้วิธีคิดและวิธีการส่งผ่านทางเทคโนโลยีและนวัตกรรมไปยังนักศึกษาและประชาชนทั่วไปให้สมกับการเป็นมหาวิทยาลัยที่อุทิศเพื่อสังคมมายาวนานกว่า 56 ขวบปีครับและทั้งหมดคือทีวีอีสานรวมใจสู้ภัยโควิด -19 ประจำสัปดาห์นี้ครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณสำนักนวัตกรรมการเรียนการสอนมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับแล้วกลับมาพบกับทีวีอีสานรวมใจสู้ภัยโควิด -19 ได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ผมภานุพงษ์ชัยนาพันธ์พร้อมทีมงานสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอนแก่นกรมประชาสัมพันธ์ต้องลากันไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ